สวัสดี คุณมังกร แม่มดซาร่ามาแล้วค่ะ อี พี เจ็ดสิบหก ชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ ผู้ที่เกิด ยี่สิบสอง ธันวาถึง สิบเก้า มกราเรามาเช็คพลังงานความรักความสัมพันธ์ของชาวมังกรในช่วงหลุครึ่งแรกของกรกฎาคม หกสี่ กันดีกว่าว่า คุณมังกรในพลังงานของคุณมังกรที่มีคนคุยดูๆอยู่ in relationship แต่งงานแล้วมีแฟนแล้ว พลังงานของคุณจะเป็นยังไงบ้างนะ ใบแรกจะเป็นตัวแทนของคุณมังกร ขอให้จักรวาลบอกพลังงานที่แม่นยำสุดๆมาเลยนะคะ The World มีการเปลี่ยนแปลงเรื่อง relationship ของคุณนะ คุณมังกร เช็คต่อ ขยายพลังงานถามจากจักรวาลนะคะ เกิดอะไรขึ้นกับชาวมังกร Death ในคุณมังกรอาจจะมีพลังงานของการมีปัญหานะคะ ใน relationship แน่ๆ อาจจะมีการจบเลยนะคะ หรือจบแล้วเริ่มต้นใหม่กับใครบางคนก็ได้นะคะ Nine of Pentacles อันนี้คือเป็นพลังงานของจบนะ จบในความสัมพันธ์แล้วอยู่กับตัวเองนะคะ พลังงานดูค่อนข้างจะ secure ในตัวเองพอสมควร Queen of Cups เรื่องงานเรื่องเงินดูดีนะคะ แต่เรื่อง relationship ดูค่อนข้างจะบางนะ ดูเศร้านิดนึง Knight of Pentacles คุณอาจจะมีปัญหากับคนที่คุณคบมานาน เป็นแฟนตั้งแต่สมัยเรียนนะคะ หรือคนที่ค่อนข้างจะมีวุฒิภาวะที่ใกล้ๆเคียงๆกัน เจนเจนเดียวๆกัน แต่เขาเหมือนกับว่าไม่ชัดเจนกับชาวมังกรนะคะ หรือมีการเปลี่ยนแปลงในแง่ของความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา นี่ไง เจ็ดดาบ เขาอาจจะแอบไปบริหารเสน่ห์กับคนอื่น ก็มีความเป็นไปได้นะคะ และในทางกลับกัน คุณมังกรต้องไปโป๊ะอะไรบางอย่าง แล้วทำให้รู้สึกได้ว่า ไว้ใจไม่ได้ต่อไปนะคะ นี่ไง Hierophant มีมากกว่าสองคนในความสัมพันธ์ ระหว่างคุณกับเขา ไพ่ใบบนสุดเป็น แปด แปดถ้วยนะคะ คุณหันหลังให้กับใครบางคนที่ทรยศหักหลังนะคะ แอบนอกใจไปมีคนอื่น ทั้งหมดทั้งมวลอาจจะเป็นชาวมังกรที่เป็นคนกระทำพลังงานนี้ซะเองก็ได้นะ ขยายพลังงานถามจากจักรวาลให้ชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ ขอให้จักรวาลบอกพลังงานที่แม่นสุดๆ คนที่ใช่จะไม่เหนื่อย ไม่ต้องพยายามและเขาจะต้องมาในเวลาที่ใช่เท่านั้น Justice มีการตัดสินใจที่จะเดินออกมาจากคนที่ ทำให้คนเสียใจสุดๆนะคะ King of Staff คนที่ไม่ชัดเจน คนที่อยู่ๆเปลี่ยนใจ คนที่ ปันใจนะคะ Prince of Coins และในทางกลับกันอย่างที่แม่มดบอก คุณมังกรอาจจะเป็นคนที่เปลี่ยนใจซะเองก็ได้นะคะ เอาล่ะ ถามจากจักรวาลต่อว่า คุณมังกรที่มีคนคุย in relation แล้วเนี่ย จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณมังกรนะคะ ขอบทสรุปจากจักรวาลขอพลังงานที่แม่นยำที่สุด This could be the one มีใครบางคนเนี่ย เจอคนอีกคนนึงแล้ว รู้สึกว่ามันใช่มากกว่าอาจต้องพูดอย่างนี้นะ เพราะฉะนั้นกับ คุณมังกรเขาอาจจะเปลี่ยนไปนะคะ หรือคุณมังกรอาจจะเปลี่ยนไปกับคนของคุณนะ Free yourself จักรวาลเขาบอกว่าให้คุณเนี่ยปลดปล่อยพลังงานที่มันแบบ ที่มันเหนื่อยที่มันไม่ใช่นะคะ Playfulness ในกรณีที่คุณมังกรเป็นคนไปบริหารเสน่ห์ซะเองเนี่ย ด้วยความรักสนุกก็อาจจะจักรวาลบอกว่าให้คุณ นำพาคนที่มาทีหลังหรือคนที่เขารู้รู้รู้อยู่แล้วว่าคุณมีคนของคุณอยู่แล้วนะคะ ถ้าเขารู้แล้วเขายังเข้ามาอันนี้ก็คือจักรวาลก็คงจะไม่ save คนคนนั้นนะคะ หรือในทางกลับกันถ้าคุณมังกรดีลกับใครบางคนที่เขามีคนของเขาอยู่แล้ว แล้วคุณไปโป๊มาทีหลังเนี่ย คุณคือมือที่สามเพราะนั้นจักรวาลบอกว่าให้คุณ free yourself แล้วก็กลับมานะคะ ให้อิสระแก่ตัวเอง อนุญาตให้ตัวเอง move on นะคะ นี่คือพลังงานของชาวลัคนาราศีมังกรนะ ที่มีคนคุย ขอบคุณสำหรับ แปดหมื่นเก้าพัน subscribe ในช่อง YouTube แม่มดซาร่าขอบคุณ เก้าพันห้าร้อย คนที่ติดตามในเพจมดซาร่านะ แล้วก็ขอบคุณรีวิว ใน อี พี เจ็ดสิบห้า ที่ผ่านมาที่ขมังเวทนักแลนะคะ แม่มดได้รีวิว หลายร้อยรีวิวลองเข้าไปอ่านกันดู อ่านสักสิบรีวิว คุณจะอยากคุยกับแม่มดซาร่านะสำหรับชาวมังกรที่มีคนคุยดูอยู่ อยากรู้ด้าน dark ใน dark ว่าเขาอะไรยังไงกับคุณกันแน่นะคะ เขามีเจตนาอะไร แล้วสุดท้ายแล้วเขาจะเลือกใครเขาจะตัดสินใจยังไง ส่วนชาวสองที่ดีกว่าชาวมังกรอยู่นะ อยากรู้เจตนาด้าน dark ใน dark ของเขานะคะ แม่มดบอกพลังงานด้าน dark ใน dark จากรูปเท่านั้น inbox มาในเพจแม่มดซาร่าหรือ ไอ ดี ไลน์ด้านบน หรือโทรปรึกษาฟรีในไลฟ์สดทุกวันที่ สิบ และ ยี่สิบห้า ของเดือนนะคะ ก็เอาล่ะ ลองดูว่าอย่างไหนคือทางสะดวกของคุณนะ แม่มดจะขอถามจากครูบาอาจารย์ให้ซึ่งสำหรับนี่แหละ ที่ทำให้รีวิวแม่มดดีขมังเวทนักแลนะจ๊ะ ครูบาอาจารย์มีอะไรอยากบอกชาวลัคนาราศีมังกรว่าเขาคบซ้อนน่ะ มีคนคบซ้อนนะคะ ถ้าไม่ใช่คุณมังกรคบซ้อนก็คนที่คนเดียวอยู่เขาคบซ้อน แค่นั้นเอง เขาเป็นคนเจ้าชู้แค่นั้นเอง เขาเป็นคนไม่ชัดเจนแค่นั้นเอง เพราะฉะนั้น คนที่ใช่จะไม่เหนื่อยไม่ต้องพยายามและต้องมาในเวลาที่ใช่เท่านั้น เดินก้าวแรกผิดหมากเกมรักเกมนั้นผิดทั้งกระดานนะคะ เอาล่ะ แม่มดจะขอขยายพลังงานสำหรับชาวมังกรที่โสดนะคะ ขอเปิดพลังงานสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรที่โสดผู้ที่เกิด ยี่สิบ ธันวาคมถึง สิบเก้า มกราคม ใบแรกจะเป็นตัวแทนของชาวลัคนาราศีมังกรที่โสด ขอให้จักรวาลบอกพลังงานที่แม่นยำที่สุดนะคะ Knight of Wands พลังงานนี้แม่นยำที่สุดอยู่แล้วนะ จักรวาลไม่เคยโกหก พลังงานไม่เคยโกหกแม่มดSARAHนะคะ คุณลองดูในไลฟ์สดย้อนหลังก็ได้นะคะ หรือไปอ่านรีวิวแม่มดในเพจแม่มดSARAHก็ได้นะคะ เพราะว่าในวงการนี้จะอยู่ได้ก็เพราะรีวิวดีเท่านั้นนะคะ เอาล่ะ ขยายพลังงานให้ชาวมังกรต่อที่โสดนะ Tower คุณจบกับคนที่ไม่ชัดเจน คบซ้อน ปิดบังซ่อนเร้นนะคะ ห้าถ้วย คุณหันหลังให้กับความรักที่ไม่ได้ดั่งใจนะคะ King of Pentacles ต่างคนต่างนิ่ง อาจจะมีการบล็อก มีการหักเทบล็อกหันหลัง เพราะโป๊แตกนะคะ Queen of Pentacles คุณดูพลังงานสองใบนี้นะ ต่างคนต่างก้มหน้า หันไปคนละทิศคนละทางนะคะ เพราะฉะนั้น คุณกับเขา ต้องมีความห่างในพลังงานนะคะ ไม่คุยบล็อกเทจบ ไม่ไปต่อพอแค่นี้นะคะ เอาล่ะ ขยายพลังงานให้ชาวลัคนาราศีมังกรนะ ถามจากจักรวาลนะคะ ว่าชาวมังกรที่โสด จะเป็นยังไงต่อ ขอพลังงานที่แม่นยำที่สุด Prince of Staff Prince of Staff ก็คือ Knight of Staff สำหรับนี้กับสำหรับนี้ไม่เหมือนกันแต่ความหมายเดียวกันนะคะ คุณมี Knight of Staff สามใบ พลังงานไม่เคยโกหกนะ แม่มดใช้สำหรับนี้แค่สามใบเท่านั้น คือจริงๆอ่ะ แม่มดSARAHจะไม่เปิดพลังงานเยินเยอะนะคะ เพราะว่าพลังงานเนี่ยมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นนะ ไม่ต้องพูดเยอะเจ็บคอ แต่แม่นยำเป็นใช้ได้นะจ๊ะ ลองเข้าไปอ่านรีวิวแม่มดSARAHสักสิบรีวิว คุณจะอยากคุยกับแม่มดSARAHนะคะ ขอบคุณ แปดหมื่นเก้าพัน subscribe ในช่อง YouTube แม่มดSARAHขอบคุณ เก้าพันห้าร้อย คนที่ติดตามในเพจแม่มดSARAH Princess of Cups คุณกับเขามีปัญหานะคะ มีการแยก มีการจบ มีการห่างนะคะ Power มีใครบางคนมีแฟนอยู่แล้ว มีใครบางคนแต่งงานแล้ว เขาอาจจะคบกันมานานแล้วคุณเข้าไปแทรกในความสัมพันธ์นั้น หรือเข้าไปโดยรู้ก็ดี ไม่รู้ก็ดีนะคะ เอาล่ะ ขยายพลังงานให้ชาวลัคนาราศีมังกรที่โสดนะคะ คนที่ใช่จะไม่เหนื่อยไม่ต้องพยายามและต้องมาในเวลาที่ใช่ Release your ex จักรวาลบอกให้คุณ release your ex จักรวาลบอกให้คุณ free yourself meaning เดียวกันความหมายเดียวกันนะจ๊ะ เช็คต่อ ขอพลังงานที่แม่นยำที่สุดนะคะ ให้ชาวลัคนาราศีมังกรที่โสด Romantic feeling เขาเข้ามาขายฝันคุณอะเขาต้องการที่จะเอาชนะใจคุณ แต่ในทางกลับกันเขารู้ตัวอยู่แล้วว่าเขามีคนของเขาอยู่แล้วนะคะ Getting to know each other มีสามคนในไพ่ใบนี้ ความสัมพันธ์ของคุณมีมากกว่าคนสองคนในความสัมพันธ์ มีความไม่ชัดเจนอยู่มากมายในความสัมพันธ์นั้น และคงไม่สามารถจะชัดเจนได้ เพราะว่าจริงๆแล้วคุณอาจจะตกเป็นมือที่สามซะเองก่อนหน้านี้ ถึงได้โสด ถึงได้บล็อกนะคะ มันมีเหตุผลของมัน เพราะฉะนั้นพลังงานลิงก์กันนะคะ เป็นสายโซ่อย่างนี้เสมอนะคะ ถ้าคุณมังกรที่โสดอยากรู้ว่าด้าน dark ใน dark เขาคิดอะไรไงกับคุณตอนนี้นะ แล้วความสัมพันธ์ระหว่างเขากับคนของเขาเป็นยังไงบ้างนะคะ ชาวสองก็เช่นเดียวกันนะ แม่มดบอกพลังงานด้าน dark ใน dark จากรูปเท่านั้น inbox มาในเพจแม่มดSARAHด้านบนนี้ หรือ ไอ ดี ไลน์ด้านบนนี้นะคะ ปรึกษาฟรีในไลฟ์สดทุกสามทุ่มนะ วันที่ สิบ และวันที่ ยี่สิบห้า ของทุกเดือนนะคะ ทั้งทางเพจและทางช่อง YouTube แม่มดSARAHคุณลองเข้าไปอ่านรีวิวแม่มดก่อนนะ หลายร้อยรีวิวเลย คุณอ่านแค่สิบรีวิวก็พอนะคะ คุณจะอยากคุยกับแม่มดSARAHนะคะ แม่มดจะถามครูบาอาจารย์ให้ ซึ่งสำหรับนี่แหละ ที่ทำให้แม่ได้รีวิวขมังเวทนักแลนะ ขอถามครูบาอาจารย์ให้ว่าชาวลัคนาราศีมังกรที่โสดจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ คุณมีปัญหาปากเสียงเขาในเรื่องหึงหวง ในเรื่องความหาถามหาความชัดเจน และเขาไม่ได้พูดความจริงกับคุณ มีใครบางคนปิดบังซ่อนเร้นนะคะ มุสาวาจานะจ๊ะ เอาล่ะ เจอกันในไลฟ์สดแล้วกันนะ ชาวมังกร See you สู้ๆนะ บรุย